สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการจุดเดือดกับเล็กซี่ขยี้ดารามายาชาแนลค่ะ
ค่ะและตวงสวัสดิกามายาชาแนลค่ะแน่นอนนะคะพบกับเราสองคนในช่วงเย็นแบบนี้นะคะต้องมีเรื่องเดือดๆนะคะที่แบบว่าอินเทรนด์มาฝากทุกคนแน่นอนค่ะอืม
อืม ใช่ คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยตลอดระยะสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงสัปดาห์นี้นะคุณผู้ชมขาเรื่องราวการจากไปของดารานักแสดงสาวอย่างคุณแตงโมภัทรธิดานะคะหรือว่าน้องแตงโมนิดาเนี่ยกับการจากไปด้วยการตกเรือ
อืม อืม ค่ะ
แต่หลายๆคนก็ยังคงกังขาอยู่นะคุณผู้ชมขาซึ่งก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าดารานักแสดงเนี่ยเสียชีวิตคนในวงการบันเทิงช่วยกัน
อืม อืม ค่ะ
นะ
นะแบบ
ทั้งหลากหลายเรื่องราวเลยช่วยกันรวมไปถึงค่ะ
เรา เราต้อง คือต้องบอกว่านักสืบโซเชียลเอาจริงเหมือนคนไทยทั้งประเทศเลยนะจับตาดูอยู่แล้วก็มีข้อมูลอะไรที่แบบว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุหรือว่าเป็นข้อมูลที่มันอาจจะช่วยได้เนี่ยเยอะมากจริงๆคือต้องบอกว่าคือจริงๆอยากอยากให้น้องเขารู้นะว่าโหพอถึงเวลาทุกคนแบบรักเขามากจริงๆเพ่ราะถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะบอกบอกว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะแต่เขาพูดกันว่า
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
เป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำอ่าก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงค่ะ
อันนี้ก็ต้องรอดูนะแต่สิ่งหนึ่งเห็นชัดเจนสะท้อนให้เห็นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่า
อือหือ
คนรักน้องแตงโมเยอะมากนะคะความผูกพันน้องกับแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงหรือบรรดาเพื่อนๆเนี่ยนะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
น้องผูกพันจริงๆ
อืมเขาก็มีเรื่องราวความป่ระทับใจความรักกันหลายๆเรื่องราวนะคะ
ใช ค่ะ และวันนี้ค่ะคุณผู้ชมขาแขกรับเชิญของเราก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีความผูกพันกับน้องแตงโมนิดาอย่างมากนั่นคือแม่อ้วนรีเทิร์นแม่อ้วนเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่ร่วมงานกับน้อง
อือหือ ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็
มีล่าสุดก็คือแสดงละครด้วยกันด้วย
อ่าล่าสุด ใช่ค่ะ
นะคะอือหือ
และเขาสนิทสนมกันค่อนข้างมากนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยกับแม่อ้วนนะคะ
ค่ะอือหือ ค่ะ
ถึงประเด็นความผูกพันนะคะรวมไปถึงแง่มุมที่คุณผู้ชมไม่เคยรู้เรื่องของน้องแตงโมนิดาค่ะขอต้อนรับแม่อ้วนรีเทิร์นสวัสดีคะ
อือหือ ความค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเล็กซี่สวัสดีค่ะน้องตวงลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่อ้วนค่ะ
อ่า อ่ะ
สบายดีกัน
แหมค่ะ
แม่อ้วนขา
นะ
ขออนุญาตถามเลยนะคะว่าแม่ถามกันแบบนี้เลยหลายๆคนเนี่ยรู้จักน้องแตงโมนิดาแหละแม่ผูกพันกับน้องแตงโมนิดาหรือรู้จักกับน้องตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อืม
โอ้โหรู้จักกับน้องมาตั้งแต่ ครั้งแรกเลยที่เจอก็คือตั้งแต่งานงานศพพ่อขวัญอุสามณีอะกี่ปีแล้วล่ะ
โอ้
โอ้นานค่ะก็หลายปีแล้วนะคะ
หลายปีเนาะ
นั่นเนี่ยตอนนั้นน่ะก็จะเป็นสิบสิบปีแล้วแหละตอนตั้งแต่นู้นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนนู้นก็ก็ก็รู้จักกันครั้งแรกในงานศพนั่นแหละ
แล้วล่ะ อืม
แล้วก็ คือ จะเล่าถึงความประทับใจแรกที่เจอแตงโมใช่ไหมก็งานศพนั่นแหละก็
ค่ะ
พอพอพองานเสร็จใช่ไหมเราก็เราก็เข้าห้องน้ำแตงโมกับพ่อโสก็จะกลับบ้าน
อืม
แต่ว่าแตงโมอ่ะบอกอยู่ก่อนขออยู่รอลาแม่อ้วนก่อน
โอ
ก่อนจะขึ้นรถเดี๋ยวจะดูเป็นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นแตงโมเขาก็เป็นซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังใช่ไหมล่ะ
้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาว่ายืนรอที่จะหวัดดีเราก่อนขึ้นรถกลับบ้านเขายืนรออ่ะซึ่งงานมันก็เลิกแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้เขาน่ารักแล้วก็เขารู้สึกให้เกียรติแล้วก็มีมารยาทอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกผูกพันดีกับเขาไงแต่ก็
อืม ค่ะ อืม
พอหลังจากวันนั้นก็จะไม่ได้เจอกันประมาณปีนึงอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าต่างคนต่างแยกย้ายทำงาน
ค่ะ
แล้วพอมาเจอกันจากการอ่าได้โดร่วมด้วยร่วมงานกันได้อะไรก็ผูกพันกันมาหลังจากนั้นก็นานเลยแหละพอควรเลยแหละ
อืม
แต่แต่ว่า
อืม
คือความประทับใจ
ใช่
นะคะแบบครั้งแรกที่ได้เจอน้องแตงโมเนี่ยคือแม่อ้วนเองก็คือแบบรู้สึกแบบอุ๊ยเด็กคนนี้น่ารักแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันหลังจากนั้นเป็นปีแต่ก็ยังแบบมีความรู้สึกดีๆกับความประทับใจนั้นแล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับน้องอยู่มาตลอดใช่
ประทับใจ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ใช่
ไหมคะ
แล้วหลังจากนั้นพอมาเจอกันเราก็สนิทกันเร็วเพราะว่าแตงโมเนี่ยเขามีเขามีแม่เป็นกระเทยทั้งวงการน่ะ
อืม อ่าใช่
<laughs> นี
อันนี้คอย confirm
่ <laughs> แม่อ้วนก็คือหนึ่งในนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่เล็กซี่
ค่ะ
คะ
ใช่เล็กซี่ก็เห็นไหมว่าความเป็นกระเทยอ่ะคือแตงโมเขาสนิทกับกระเทยทุกคนแต่เขาก็จะสนิทกับอ่าสนิทกับพวกเราอ่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้เขาก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยาก
อืม
อืมอืม
แล้วก็แตงโมเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเรื่องอะไรเนี่ยเราพูดคุยมันเป็นเรื่องความลับเนี่ยจะไม่มีวันหลุดออกจากปากเขาเลยเขาเป็นคนเขาเป็นคนแบบรักเพื่อนมากแล้วก็ตั้งแต่รู้จักกับแตงโมมายังไม่เคยเห็นแตงโมนินทาใครเลยอ่ะ
ค่ะ อ
อื
ื
มอืม
ม นี่ไง
ไม่มีแล้วก็ทุกครั้งที่เจอกันน่ะยังไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่มีความสุขไม่มีความสนุกไม่มีรู้จักกันมาแบบเป็นสิบสิบปีไม่เคยมีครั้งไหนที่พอเจอหน้ากันแล้วไม่มีความสุขมีมันจะมีแต่เรื่องความสุขความสนุกแล้วก็เรื่องความห่วงใยซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยแตงโมเขาก็จะห่วงใยแม่อ้วนนะ
อืม ค่ะ
ก็แม่หนักเกินไปแล้วนะเดี๋ยวขาไม่ดีแม่อยากกินนั่นแม่อยากกินนี่แม่แต่งตัวแบบนั้นสิแม่สวยดีอะไรอย่างเงี้ยแม่แบบนั้นแม่แบบนี้เขาก็จะเขาก็จะเป็นแบบเหมือนห่วงเราทุกเรื่องอ่ะไม่เรื่องการกินการอยู่การนอนแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แม่ไปกับใครทำไมแม่ไม่เอาคนไปด้วย
อืม
แม่กินข้าวหรือยังแม่อย่าลืมพกยาไปด้วยนะยาแก้ปวดยาอะไรเขาจะห่วงใย ทุกอย่างมากจริงๆนะห่วงใยทุกอย่างแม้กระทั่งแบบ
อืม
อ่าจะไปจะกลับตอนไหนอ่ะ จะไปวันนี้กลับวันนี้ไปกับใครนอนโรงแรมไหนบอกด้วยนะ
โอ
เผื่อไปเป็นลม้เป็นแล้งที่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะห่วงมาก
อืม อืมคือเรียกได้ว่าน้องแตงโมเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดจริงๆคือคือถ้าถ้าอย่างเราเองนะพี่เล็กซี่เนอะโอเคแบบอ่ะพี่เล็กซี่ไปต่างประเทศเที่ยวให้สนุกนะคะเราก็จะแบบโอเครับทราบ
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ อ่ะแต่เขารายละเอียดแตงโมรายละเอียดเขาลงรายละเอียด detail ด้วย
ใช่คือ เป็นห่วงขนาดที่ว่าแบบอยู่โรงแรมไหนอะไรยังไงคือเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดจริงๆ
ค่ะ โอ้
ใช่แล้วก็เวลานั้นก็จะมีแบบว่า
โอ้แม่
ไปเที่ยวไหนมา
ค่ะ
ถ่ายรูปส่งมาให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเรื่องราวที่
อืม
ที่แบบน่ารักอ่ะ
อืม
เขาเป็นคนน่ารักตลอดเลยแล้วก็ฉันน่ะ ฉันน่ารักเขานะ ว่าเขาเป็นเขาเขาเขากับเราเนี่ยเหมือนผู้ใหญ่กับเด็ก เด็กขี้อ้อน
อืม
มันเขาเขาจะเป็นเด็กขี้อ้อน ทำให้เราอยู่ใกล้แล้วเหมือนอยู่กับลูกกับหลานอะไรเงี้ยมีความสุข
ค่ะ
อืม
แล้วก็แล้วแม่ถามกันแบบนี้ดีกว่าว่าแม่มีโอกาสร่วมงานกับน้องเนี่ยในในละครอย่างล่าสุด
อืม
ค่ะ
ใบไม้ที่ปลิดปลิวถูกไหมคะ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ใบไม้ที่ปลิดปลิวใช่เล่นด้วยกันตั้งหลายเดือนอยู่ด้วยกันนะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในกองแม่ที่เจอกับน้องแตงโมเนี่ยค่ะ
สนุกกินข้าวกลางวันอย่างเงี้ยเบรกกินข้าวเนี่ย ไม่ต้องเดินไปหรอกแตงโมไปเอามาให้กินดูแลผู้ใหญ่
อืม
เขาจะดูแลแล้วก็ ก็ก็จะคุยกันสนุกแล้วรู้ไหมว่าสิ่งที่แตงโมเนี่ยมีในตัวในการในชีวิตการเป็นนักแสดงก็คือ
ค่ะ
ฝีมือแล้วก็วินัยในการแสดง
โอ
อ้ืม
แตงโมเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยท่องบทในกองนะเขาจะท่องมาจากบ้านเลย
อ
โอ้โหื
ม
จริงๆแล้วก็ใครจะว่ายังไงก็แล้วก็แล้วแต่นะแต่ว่า
ค่ะ
ฉันกับแตงโมเนี่ยตั้งแต่ถ่ายละครอยู่ด้วยกันเป็นปีๆเนี่ย ฉันยังไม่เคยเห็นแตงโมมาสายไม่ไม่ทำการบ้านไม่มี
อ
อืื
ม
ม
แล้วเป็นคนทำตัวง่ายผมยังไงก็ได้หน้ายังไงก็ได้แล้วแต่ให้เกียรติช่างแต่งหน้าทำผม
อืม
อืม
คอสตูมแบบไหนแบบไหนเนี่ยนางก็แบบว่าจะไว้ใจแล้วก็นางจะให้เกียรติจะไม่มีการเปลี่ยนนี่หน่อยเติมนั่นหน่อยไม่มี
อืม
อืม
อืมคือมืออาชีพ
เนี่ยความประทับใจในตัวเขาซึ่ง
ค่ะ
ผู้กำกับหลายคนนะอย่างอย่างพี่กู่เอกสิทธิ์เนี่ยผู้กำกับเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวเนี่ย
ค่ะ
ก็เตรียมก็เตรียมอ่าละครให้แตงโมไว้แล้วนะ
โอ
อ้
เตรียมแล้ว
ื ม อืม
ใช่
เนาะ
นี่ไงถึงบอกว่าอีกหลายแง่มุมที่คนไม่รู้เนี่ย
ถ้า อืม
อืม
นะฮะอย่างบรรยากาศในกองถ่ายเงี้ยมันต้อง
ใช่ คือ
exclusive จริงๆอย่างแม่อ้วนเล่าเนี่ย่
ใช ต้องเป็นคนใกล้ชิดเพราะว่า
คือเป็นเรื่องที่ ใช่คนใกล้ชิดถึงรู้
คือแม่อ้วนต้องบอกอย่างนี้นะคนภายนอกอะเวลาเราพูดถึงซูเปอร์สตาร์นางเอกระดับแบบเมืองแบบคนดังของเมืองไทยอะเราก็ต้องมีความแบบคือรู้แหละเขาเป็นคนเก่งเนอะมันก็ต้องมีความแบบว่าเขาก็ต้องมีความเยอะนิดนึงไหมคือคำว่าเยอะหมายถึงว่าอาจจะต้องแบบละเอียดนิดนึงเฮ้ยอันนี้ไม่เอาอันนั้นไม่ได้อันนี้ได้ไหมคะอันนั้นไม่ได้ไหมคะอ่ะมันเป็นธรรมดาเนอะเราไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ละเอียดอืม ค่ะ
คือ
อะไรเนอะแต่คือน้องแตงโมนี่คือแบบสบาย
คือ
อืม
มากอะคือทำอะไรก็ทำอะไรกับฉันก็ได้
ใช่สบายมาก
เนี่ยค่ะเนาะเอาแบบ
สบายมากแต่ว่าเวลามีอะไรเขาก็จะบอกตรงๆตั้งแต่ก่อนถ่ายเลยนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนอย่างละครเรื่องคุณชาย
อือหือ
ละละครเรื่องคุณชายของช่องวันนะที่เขากำลังจะถ่ายเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาเขาพอพอดู character ดูอะไรต่ออะไรเขาจะบอกเลยว่า เรื่องนี้เขาเล่นเป็นอ่าตัวนี้เล่นเป็นแม่ของลูกเป็นตัวแสบตัวร้ายเป็นเมียน้อย
อือหือ
หนูขอทาเล็บแดงได้ไหมคะ
อืม
ถ้าทาเล็บแดงปากแดงเนี่ยตัว character ของตัวละครมันจะชัดมากขึ้นเขาจะบอกก่อนถ่ายเขาจะคุยก่อนแต่พอคุยจบแล้วก็คือเขาก็จะทำตามนั้นเลย
อืม
อ
เนี่ย
อื
ื
ม
ม
คือคือเนี่ยคือแตงโม
อืม
อืมเนี่ยนะต้อง
เสียดายเนาะ
ใช
อืมต้องเป็นคนใกล้ชิดที่แบบสนิทสนมจริงๆถึงจะได้จะได้เห็นอะไรแบบนี้ได้รู้อะไรแบบนี้นะคะ
่ คนใกล้ชิดเลย ค่ะ เห็นในอินสตาแกรมเนี่ยก่อนหน้านั้นแม่ก็มีการแบบหยอกเอิญแซวกันผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้งถูกไหมคะ
คือแตงโมเนี่ยจะเป็นดาราผู้หญิงคนเดียวที่กล้าแซวแม่แรง
อืม
<laughs>
ๆจะเรียกแม่ว่าเตีย โอ้ยคุณอากงกูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเข้ามาแซว
ค่ะ
เออ
เขาจะเข้ามาแซวแรงๆแม่กระดูกไม่มีเปลี่ยนแล้วนะเบอร์แม่อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราทำอะไรลงในไอจีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แล้วก็ เชื่อไหมว่าวันที่น้องมันจากไปเรามาเปิดมาเปิดดูใช่ไหมมาเปิดดูว่า
ค่ะ
อ่าที่เขาแซวเราที่อะไรต่ออะไรเนี่ย คนถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่อะไรเราเขาจะไม่แยแสเรานะ
อืม
แล้วเราก็เราก็ นึกในใจว่าจะมีใครนะที่จะมาแซวเราแรงๆแบบนี้ให้ชีวิตเรามีความสุข
อื
เวลาดูไอจีดูคอมเมนต์เขาอะไรเงี้ยคงไม่มีแล้วอ่ะ
ม
อืมก็
ตอนนั้นตอนตอนนั้นบรรยากาศตอนที่น้องแซวหรือว่าเล่นกันหยอกเอินกันแบบเนี้ยมีอารมณ์
ไม่มี
moment แบบโกรธหรืองอนบ้างไหมคะแม่หมายถึงในมุม
เออ
ไม่มีเลยสนุกมากไม่มีสนุก
ของแม่อ้วนนะ ค่ะ
สนุกมากเขาแซวอย่างนี้เราก็จะแบบ
อื ม
เราก็จะมีความสุขไง
ค่ะ
อืม
แซวแบบมีความสุขแบบเนี้ย
คือเรารู้ว่ารู้ว่าน้องแซวเนอะความเป็นมัน่เป็นความน่ารักเป็น
อืม ใช
character ของเขาเนาะ
ใช่
ใช่ใช่เขาแซวแล้วก็
ใช่ไหมคะ
เราอะเคยบอกเขาว่า ฉันน่ะอยากเห็นเธอเรียนจบใส่ชุดครุยนะรับปริญญานะ
โอ้ ค่ะ
แล้วสุดท้ายเลยอ่ะพอเขารับปริญญาเนี่ย เขาก็ส่งข้อความมาว่าหนูเรียนจบปริญญาแล้วนะแม่อะไรเงี้ยส่งเข้ามาให้ในไลน์อ่ะ
อืม
อื ม
เป็นของขวัญให้แม่นะที่แม่เอ็นดูหนูอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอ่านแล้วเราก็อยากร้องไห้อ่ะ
อืม
สงสารไม่น่าจะมีวันนี้เลยอะไรเงี้ย
อืม
คือข้อความเนี้ยเราก็เราก็ขนลุกเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าโห
ค่ะ
คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตั้งใจเรียนเรียนจนจบปริญญาเนี่ยก็หวังที่จะอันดับแรกมอบให้กับตัวเองแล้วก็มอบให้กับคนที่เขารักทุกๆคนด้วย
อืม ค่ะ อือหือใช่มัน
เพราะ
ใช่เขาเขียนมา
เป็น
อ๋อ
เลยให้เป็นของขวัญให้แม่นะอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็อยากให้เราไปนะ เลือกส่งชุดมาให้เลยให้แต่งตัวแบบนี้แบบนั้นไปแต่เราอะติดถ่ายละครก็เลยไปไม่ได้
โอ้
อืม
แต่ก็
อืม
ค่ะ
พิมพ์ไปบอกเขาว่ารักเธอนะดีใจมากรักเธอที่เห็นเธอจบแต่สิ่งที่มันมากกว่านั้นคือเขาเคยบอกเราว่าเขาจะทำให้เรา
ค่ะ โอ้
ตั้งแต่สองสามปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าเขาลืมไปแล้วนะเขาไม่ลืมคำพูดที่เขารับปากกับเราอะ
อืม
แล้วรู้ไหมแตงแตงโมเนี่ยเป็นเด็กกตัญญูมากนะใครที่เคยแบบ ช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงกายแรงใจเนี่ย
ค่ะ
เขาจะจดจำไว้แล้วก็ตอบแทนได้เขาจะตอบแทนทุกคน
อื
อืม
ม
ใช่แล้วนางก็ชอบวิดีโอคอลมาเวลานางเหงาอ่ะ
ค่ะ
วิดีโอคอลมาก็หัวเราะกันสองคนสามคน มีความสุข
อืม
อืม
ก็เป็นความ
นี่คือความผูกพัน
สงสารคิดถึง
ความผูกพัน
ใช่
และเป็นความใส่ใจของเขาด้วยนะคะในบางเรื่องเนาะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะที่จะมีความน่ารักความใส่ใจความผูกพันที่ดีแบบนี้นะคะ
อืม จริง
อืมใช่ค่ะ
อืม
คือณตอนนี้คุณแม่หาน้องจากไปแล้วคุณแม่อยากจะบอกอะไรหรือยังมีอะไรติดค้างในใจของแม่อ้วนบ้างที่อยากจะบอกกับน้องบ้างคะ
คือพูดจริงๆถ้าถามว่ามีอะไรติดค้างที่ยังไม่ได้ทำอะไรกับน้องบ้างไหม
ค่ะ
คือบอกเลยพอน้องจากไปแล้วก็มานั่งเสียใจว่าเขาชวนไปรับปริญญาเขาไม่ไป แล้วก็เขาชวนไปกินข้าวไปนอนบ้านเขาก็ไม่ได้ไป
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันมันเหมือนมันมีเด็กๆไงแล้วเราแก่แล้วเราก็อ่ะให้เด็กๆเขาอยู่
อืม
แล้วถ้ารู้ว่าเขาจะจากไปนะก็จะไปอยู่กับมันให้ให้เป็นแบบ วันดีๆทุกวันที่จะอยู่กับมันนะ แต่ตอนนี้มันมันจากไปแล้วเรามานั่งพูดอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วใช่ไหมแต่ว่า สิ่งเดียวที่เรายังจะพูดก็คือเราจะรักและจะคิดถึงเธอตลอดไปไม่ว่าเธอจะ จากไปนานแค่ไหนเธอก็จะอยู่ในใจของแม่คนนี้เสมอ
อืม
อืมค่ะแม่
ใช่
คือต้องบอกเลยนะว่าขออนุญาตนะคะคุณแม่คะคือแม่อ้วนกับแตงโมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะพี่เล็กซี่เวลาที่เราอยู่กับใครหรือเรามีความสัมพันธ์อะไรกับใครเนี่ยไม่ว่าจะในฐานะไหนเนี่ยทำทุกวันให้ดีที่สุดทำทุกวันให้มีให้มีความสุขให้มีเรื่องราวดีๆวันหนึ่งไม่ว่าเราหรือเขาจากไปจะจากจากยังไงก็แล้วแต่จากเป็นจากตายอะไรก็แล้วแต่มันจะมีแต่เรื่องเล่าแบบเนี้ยเหมือนที่แม่อ้วนกำลังถ่ายทอดให้เราอะแล้วพอคนฟังเราจะรู้สึกอบอุ่นใจเราจะรู้สึกถึงความผูกพันความรักความความน่ารักของเขาอะมันเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ต่อไปเนี้ยคือจริงๆอยากให้ทุกคนนะปฏิบัติกับใครก็แล้วแต่ที่คุณเจอทุกวันน่ะให้ดีที่สุดแล้วคุณจะเป็นแบบแม่อ้วนกับน้องแตงโมแบบนี้แน่นอน่
ค่ะ ใช
นะคะแม่เนาะคือทุกวันนี้คือตวงเชื่อเลยว่าแม่มีแต่ความทรงจำที่ดีที่มีความสุขกับน้องทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะใช่
เนาะแม่เนาะอื
ค่ะ
ม
ใช่แล้วในกำหนดการอย่างเงี้ยแม่วันที่ไปรำลึกถึงน้องอย่างเงี้ยแม่คุณแม่ไปยังไงวันไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
คือคือมันจะมันจะมีงานวันที่สิบเอ็ดกับวันที่สิบสาม
ค่ะ
ค่ะแม่
แต่เรากำลังเคลียร์งานอยู่ว่าอยากจะไปให้ได้ทุกวัน
ค่ะ
แต่ว่าวันที่สิบสองกับวันที่สิบสี่เนี่ยก็คือยังไงก็ต้องคือไม่เอาไม่ได้ต้องไป
ค่ะ
คือสิบเอ็ดสิบสามอ่ะตั้งใจว่าจะไปให้ได้ทั้งสี่
อืม
ค่ะแม่
วันอ่ะที่งานเขาอะนะ
อือหือ
แต่ก็ต้องขอเคลียร์งานว่างานมันก็รับไว้นานแล้วมันก็สำคัญอะไรอย่างเงี้ยแต่สิบสองกับสิบสี่ไปแน่นอนค่ะ
อืมค่ะ
อืม ไปส่งน้อง
เนาะ ไปส่งน้องกันแล้วตรง
ใช่
ไปส่งน้อง
เชื่อว่านะคะแบบ หลายๆคนในวงการบันเทิงนะคะหรือเป็นเพื่อนสนิทคนที่รักน้องแตงโมเนี่ยต้องไปกันอย่างมากมายแน่นอน
ค่ะ ใช่
อือหือ
อันเนี้ยในขณะที่เราสัมภาษณ์อยู่แม่
นะคะ
น้ำตาหนูก็คลอเหมือนกัน หนูรู้สึกว่า
อืมหนูแบบ
คือเสียใจ
สารภาพหนู ใช
กับการจากไปของน้องแตงโม
่ ค่ะ
ถ้าเขาอยู่เนี่ย
อืม
เราอย่างที่แม่อ้วนบอกเลยว่า เราอาจถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย เราอาจจะทำอะไรให้มากกว่านี้
อืมแต่แต่ตรงเชื่อว่าคุณแม่ความทรงจำกับน้องกับคุณแม่นะน้องมีความสุขกับแม่มากขอสารภาพคือเมื่อกี้นั่งแล้วแบบคือขนลุกในในความผูกพันความน่ารักหลายๆมุมที่เชื่อว่าหลายคนไม่เคยรู้ว่านางเอกระดับนี้นะเขาจะมีความแบบเกรงใจ
อืม ใช่ ใช
ค่วามความนอบน้อมความถ่อมตนหรือความน่ารักอะไรแบบนี้ขนาดนี้
ค่ะ อืม
จริงๆนะแม่เนาะ
จริงอันนี้คือจริงๆ
อืม
อยู่ในความทรงจำนะแม่
หนูหนูแค่นี้นะแม่ไม่ไหวแล้วนะลูก
ก็คือน้องเนี่ยอยู่ในทุกห้วงเวลาของ
ค่ะ
คือเชื่อว่าแฟนละครหลายๆคนเนี่ยก็ติดตามผลงานของน้องแตงโม
อือหือ
ติดตามจากข่าวของน้องแตงโมมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ อือหือ ค่ะอือหือ
คือคุณแม่ขาขออนุญาตถามแบบนี้ดีกว่าในมุมที่คุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ อย่างหลายๆคนมองว่าน้องเป็นคนตรง น้องเป็นคนพูดจาแบบว่าเหมือนแบบจริงใจอะตรงไปตรงมาจริงๆแล้วน้องเป็นคนจริงใจหรือว่าตรงไปตรงมาแบบนี้เลยไหมคะ
อืม ผง ผงผาง อะไรอย่างนี้
คือน้องเป็นคนชัดเจนอย่างที่บอกไปแล้วนะคะน้องแรงแต่น้องไม่ใช่เป็นคนเลวน้องเป็นคนดี
ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
ที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยชอบคนตรงไปตรงมาดีกว่าคนซับซ้อน
อ
ถูกไหมพวกืเราก็ชอบคนตรงไปตรงมาเราไม่ชอบคนซับซ้อนหรอกเลซี่แม่ไม่ไหวแล้วนะแม่ขอหยุดแป๊บหนึ่งแม่หยุดขอหยุดก่อน
ม ได้ ไม่ไหวแล้วเนาะ
นะนะ
อืม
ไม่ไหวแล้วค่ะลูกแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
อ่าแม่แม่ได้ขอบคุณมากแม่ขอบคุณ
โอเคได้คุณแม่กราบขอบพระคุณมากๆนะคะแม่อ้วนรี
ขอบคุณค่ะ
แม่รักษา
เทิร์น
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะแม่โอ้โหเรา
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเราขออนุญาตขอสละเวลาแม่อ้วนรีเทิร์นนะคะมาสัมภาษณ์ในรายการจุดเดือดของเรากับความผูกพันที่คุณแม่อ้วนรีเทิร์น
เข้าใจเข้าใจเลย เข้าใจจริงๆ อืม ค่ะ อืม
มีต่อน้องแตงโมนิดา
อือหือคือเอาจริงๆนะอย่าว่าแต่คุณแม่ที่ขนาดคุณแม่เนี่ยมีเขาเรียกว่าคุยมีความสัมพันธ์มีความผูกพันกับน้องมาตลอดนะแม่เป็นอย่างนี้คือคืออะอย่างถ้าอย่างส่วนตัวตรงเองเนี่ยคือด้วยความที่เมื่อก่อนตรงก็เล่นละครเนาะเราก็เหมือนอาจจะมาในยุคใกล้ๆกันเราคือเราเห็นน้องตั้งแต่เด็กจนอาจจะไม่ได้สนิทกันแต่เราก็เคยคุยกันรู้ว่าเอ้ยเขาอะไรยังไงคือมันเหมือนคนที่เราเห็นมาตลอดอะค่ะเราเชื่อว่าแฟนละครทั่วประเทศก็เป็นแบบนี้แล้ววันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่มันอาจจะยังไม่กระจ่างชัดมันยังมีความข้องใจหรืออะไรมันก็เลยยิ่งทำให้หลายๆคนคือนึกถึงน้องเขามากยิ่งขึ้นด้วยในหลายๆมุมที่ทั้งความน่ารักความสดใสหรือผลงานต่างๆของน้องด้วยเนาะอุ้ยแต่พอแต่ต้องแบบเข้าใจเข้าใจคุณแม่อ้วนจริงๆค่ะเข้าใจจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ คือ ใช่เข้าใจ ในมุมในมุมของเราบ้างในมุมของเล็กซี่บ้างคุณผู้ชมต้องบอกว่า เราผูกพัน
อืม
ตั้งแต่เข้าวงการการเป็นนักข่าวก็จะเจอกับดารานักแสดงมากมาย
อืม ค่ะ
แล้วรุ่นเนี้ยรุ่นแตงโมรุ่นเชียร์เนี่ยคือรุ่น
อืม
ใกล้ๆกันคือเข้าวงการมาพร้อมๆกันแล้วมีโอกาสได้เจอกันมีโอกาสได้สัมภาษณ์กันอยู่บ่อยครั้งนะคุณผู้ชม
อืม มันเหมือน ค่ะ อือหือ
คือหลายๆคนมองว่านักข่าวบันเทิงกับดาราเขาจะเป็นแบบว่าเหมือนคู่กัดกันหรือเปล่า
ชอบเป็นแบบ เหมือนไม้เบื่อไม้เมาคนจะชอบมองอย่างนี้ใช
แอ ไม้เบื่อไม้เมากันหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าเวลาที่เราสัมภาษณ์
่ใช่ค่ะ <coughs>
มันเหมือนพี่น้องมันคือความผูกพัน
อืม ใช่
เจอการเปิดกล้องละครเข้าไปอยู่ในกองถ่ายงานอีเวนต์เมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีงานอีเวนต์
อืม ค่ะ อืม
จะเป็นการเข้าไปในกองถ่ายเข้าไปในละครดูการถ่ายทำแล้วก็นั่งพูดคุยกันเป็นวัน่ๆนี่มัน่ถึงผูกพันกัน
สัมภาษณ์อะไรเงี้ยเนาะใช ใช อืม
และเรื่องราวเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าน้องเนี่ยเข้าวงการมาเกือบยี่สิบปี
อืม
เล็กซี่ก็เป็นนักข่าวบันเทิงมาเกือบยี่สิบปีเหมือนกัน
ค่ะ
ความผูกพันเราก็มีความผูกพันกันมากมายบางเรื่องที่น้องเล่าเราก็ไม่สามารถนำเสนอได้แต่เรารู้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่จริงใจ
อืม อืม
เด็กคนนี้คือเป็นเด็กที่เวลาคุยด้วยแล้วแบบ เออเราเข้าใจแล้วว่าน้องเนี่ยนะเป็นคนหนึ่งที่มีความจริงใจ
ค่ะ
พูด
อืม
ก็คือรับผิดชอบในคำพูดของตัวเองน้องพูดอะไรหรือสัมภาษณ์อะไรเนี่ยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่า
อือหือ
เป็นข่าว
อืม
เป็นข่าว
ค่ะ
แล้วน้องก็เป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบพูดตรงๆแบบนี้
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าแตงโมนิดาคือคนตรง
อืม
คือคนจริงคือคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
ค่ะ อือหือ
น่ารักอ่ะคือคำถามบางคำถามเขาไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้แต่เขาตอบตอบด้วยความจริงใจ
อืม อ่ะ พอพี่เล็กซี่พูดอย่างนี้นะคะมันก็ตรงกับที่แม่อ้วนพูดเมื่อสักครู่คือเขาเป็นคนที่จริงใจและตรงๆบางอย่างที่ระดับเอาตรงๆเนาะมือระดับแบบนางเอกเมืองไทยเขาไม่ต้องมาไม่ต้องมาอะไรก็ได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะแต่คือเขาเขาอาจจะไม่ต้องมองก็ได้ไม่ต้องพูดก็ได้เอ้ยแต่เขาเขามาใส่ใจเขามาให้ความให้ใจอะมาคุยมาพูดมาอะไรแบบเนี้ยอืม
อืม ใช่ ค่ะ และในมุมนักข่าวบันเทิงเนี่ยก็ผูกพัน
ว่าเนาะ ค่ะ
ผูกพันกับน้อง
อืม
มากๆเลยแหละคุณผู้ชมต้องบอกว่าผูกพันมากๆและเราเชื่อว่าการจากไปในครั้งนี้เนี่ยน้องจะอยู่ในความทรงจำ
อือหือ ค่ะ
ของคนไทยทั้งประเทศตลอดไป
อือหือ
อยู่ในความทรงจำของพี่ๆนักข่าวบันเทิงทุกๆคน
อือหือ ค่ะ
คนบันเทิงทุกๆคนรวมไปถึงแฟนคลับละครทุกๆคน
อือหือ อืม ค่ะอือหือ
อันนี้คือสิ่งที่น้องจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปนะคุณผู้ชมถึงต้องบอกว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะสัมภาษณ์
อือหือ อืม
คนใกล้ชิดทำไมเราถึง
อือหือ
พูดคุยประเด็นของน้องแตงโม
ค่ะ
ต่อเนื่องมาโดยตลอด เพราะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
อืม
อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความเป็นตัวตนของน้อง
ค่ะ
ความผูกพัน
อือฮึ
ความน่ารักในแบบฉบับที่บางคนไม่เคยสัมผัส
ใช่ อยากให้เห็นในมุมที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้เลย
อืม
คือตรงเชื่อว่านะคะ ถ้าน้องยังอยู่เราก็ยังไม่รู้ เพราะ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 ว่ามันบางบางมันเป็นเรื่องที่แบบต้องเป็นคนใกล้ชิดหรือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไป
อืม ใช่
คือมันก็ย้อนกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะอย่างที่ตวงบอกเมื่อสักครู่อะค่ะ
ค่ะ
คือวันนี้เรามีโอกาสได้เจอกัน
ค่ะ
ได้มีโอกาสได้พูดคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นกับใครก็แล้วแต่คนแปลกหน้าคนที่เรารักทำทำณห้วงขณะนั้นอะให้ดีที่สุดแล้วเวลาไม่ว่าเราเองหรือเขาเองจากไปไม่ว่าจะจากยังไง
ค่ะ อืม
มันจะมีแต่ความทรงจำอย่างที่วันนี้แม่อ้วนรีเทิร์นได้พูดถึงน้องเนี่ยคือมัน เราขนาดเราเป็นคนฟังอะค่ะ มันอิ่มไปหมดจนจนจนคุณแม่เขาแบบเขาเขาเขาไม่เอาพูดตรงๆนะคุณแม่เขาก็ไม่ไหวที่จะแบบ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
มามาซึมซึมซับถึงความอิ่มเอิบความรักความผูกพันแบบนี้ค่ะเนาะ
อืม ในวันนี้นะคุณผู้ชมรายการจุดเดือดทาง
ค่ะ
Maya Hot News Maya Channel ของเราก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปนะฮะของน้องแตงโมนิดา
อืม ค่ะ
อย่างสุดซึ้งแล้วก็ขอแสดงความเสียใจจริงๆ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็หวังว่านะคะคือเรื่องราวของน้องแตงโม อยากให้อยู่ในความทรงจำของคนไทยทุกๆคนที่เคยเห็นทั้งผลงานของน้องได้รู้จักน้องแม้แต่แบบรู้จักในแง่มุมไหนก็ตามอาจจะส่วนตัวในเสี้ยวหนึ่งในในความทรงจำของคุณอยากให้แบบเก็บน้องเก็บน้องไว้นะคะกับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ไว้ในความทรงจำนะฮะ
ค่ะอือฮึ
อ่ะพูดถึงผู้สนับสนุนใจดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานะ
ค่ะ
แป้งอ่อนอนงนะฮะ Perfect Powder ของเราเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะอือฮึ
สามสิบ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะ เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยค่ะ
นี่
ซื้อหนึ่งตลับเราแถมฟรีให้อีกหนึ่งตลับนะ
ค่ะ อืม
แค่นี้ยังไม่พอ
ค่ะ
เราแถมกระเป๋าเครื่องสำอางอีกหนึ่งใบแค่นี้ไม่พอ
อือฮึ
เราแถมจี้พระแม่ลักษมีและแถืมนะในส่วนของสร้อยนะ
อ ม ค่ะ
อีกหนึ่งชุดด้วยกันทั้งหมดนี้หั่นราคาเบาๆค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหค่ะ
เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห
บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหค่ะนะคะสาวๆค่ะถ้าอยากสวยนะคะต้องพลาดไม่ได้เลยนะคะสามารถสั่งซื้อสินค้ากันได้นะคะที่หมายเลขนี้เลยค่ะ
อืม
ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะคะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก คุ้มจริงๆค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการจุดเดือดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการจุดเดือดตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งคู่ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ